สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะลำไยพามาเฮ็ดตากเนื้อแห้งค่ะทุกคนนะคะ จากที่เราได้เนื้อมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะทุกคน ก็หมักเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะทุกคน หมักแบบง่ายๆค่ะ เนื้อแห้งเฮา เฮาบ่ต้องหมักอิหยังหลายเนาะค่ะ ก็คือใส่แค่พวกซอสนะคะ ซอส เกลือนิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อย ผงชูรส กระเทียม แค่นั้นค่ะทุกคน เพราะว่าเนื้อเพิ่นสิมีความหอมของเพิ่นอยู่แล้วเนาะค่ะ เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดเค็มค่ะ เฮ็ดจางๆไว้เนาะค่ะ เฮ็ดจืดๆไว้ค่ะ เวลาเฮาไปปิ้งหรือว่าไปทอด แล้วเฮาก็เฮ็ดกินกับน้ำจิ้มเอาเนาะค่ะ แล้วก็อาจจะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะเนาะ คันผู้ใดมักหวานๆ รสชาติหวานแหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ พอเฮาหมักได้ที่แล้ว แล้วแม่เอาไว้ประมาณสัก 5 นาทีถึง 10 นาทีค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเฮาก็มาตากค่ะทุกคน มาตากใส่ อิหยังก็เพิ่นเอิ้น แนวตากเนื้อนะคะทุกคน อันนี้เพิ่นสิป้องกันแมลงวันนะคะเนาะ หรือว่าไผสิตากใส่กระด้งก็ได้ค่ะ คันมีกระด้ง แต่ว่าอันนั้นสิบ่ได้ป้องกันแมลงวันนะคะทุกคน ช่วงนี้แมลงวันหลายค่ะเนาะ ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ค่ะ ก็มานี่แหละค่ะทุกคน <laughs> ทักทายกันเนาะค่ะ มาพูดคุยทักทายกันนะคะ เป็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะคะ ช่วงนี้ลำไยก็นี่ล่ะ <laughs> เฮ็ดแนวกินนะคะ เฮ็ดแต่แนวอยู่แนวกินนะคะ คิดหาแนวอยากแนวกินตลอดเลยค่ะ เป็นแม่ม่านเนาะค่ะทุกคน บ่มีหยังเฮ็ดนะคะเนาะ เฮาก็เฮ็ดไปนี่ล่ะค่ะทุกคนนะคะ พอดีพ่อเพิ่นได้เนื้อมานะคะเนาะ ได้เนื้อมา ส่วนหนึ่งเพิ่นก็แบ่งเฮ็ดเป็นแหนมนะคะทุกคน เฮ็ดเป็นแหนมเนื้อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ลำไยก็เลยเอามาตากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาสิกินบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ก็ปรับเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆอะค่ะทุกคน เฮ็ดลาบแล้วก็เฮ็ดแล้วนะคะทุกคน เฮ็ดแกงอ่อมนี่ก็อ่อมว่าซั่นนะคะทุกคน แต่ว่าเมนูแกงอ่อมนี่บ่เคยเบื่อค่ะทุกคน ลำไยเฮ็ดตลอดเลยนะคะ เปลี่ยนแค่ผักใส่แค่นั้นค่ะทุกคน วัตถุดิบเฮาก็นี่ล่ะค่ะ ก็จะมีพวกเนื้อ พวกหมูนะคะ พวกไก่ประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคน ก็สิวนเวียนประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อาหารการกิน อาหารอีสานบ้านเฮาก็สิมีประมาณนี้นะคะ โดนๆจั่งสิเป็นพวกผัดนะคะ พวกผัด พวก ทอดพวกหยังซี้นะคะทุกคน แต่ว่าเราจะเน้นเป็นสุขภาพ ส่วนใหญ่ ส่วนมากก็สิเป็นอ่อมนะคะ แกงอ่อมนะคะ ที่ลำไยเฮ็ด ลางเทื่อลำไยเฮ็ด แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายก็หลายอย่างค่ะทุกคน แบบว่าลางเทื่อเราเฮ็ดฟ้าวๆ เนาะค่ะ เพราะว่าการถ่ายทำนี่เราต้องแบบว่ามีอ้ายชายนะคะ ซอยถ่ายให้นำ ลำไยซอยถ่ายจั่งซี้นะคะทุกคน เฮาสิถ่ายเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้นะคะ นอกจากสิตั้งกล้องจั่งซี้นะคะทุกคน <laughs> อันนี้ลำไยก็ตั้งกล้องถ่ายเนาะค่ะ มาทักทายทุกคน มาตากเนื้อนำกันเด้อค่ะทุกคน เนื้อแห้ง ตากเนื้อแห้ง แดดกำลังดีค่ะช่วงนี้ ช่วงนี้ฝนบ่ตกหลายมื้อค่ะทุกคน พอฝนบ่ตกแล้วเฮาก็นี่แหละค่ะ มาตากเนื้อแห้งนะคะ เนื้อแดดเดียวนะคะ ตากแดดเดียวก็พอค่ะทุกคนนะคะ เอาไว้ถ้าทอดก็แซ่บ ปิ้งก็แซ่บค่ะทุกคน ปิ้งนี่เพิ่นก็สิมีความหอมของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หอมเนื้อนะคะ ทอดก็แซ่บ ทอดกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะค่ะทุกคน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ นะแม่ค่ะ โอ้ย เบิดเท่านั้นค่ะทุกคน อิหยังก็สิบ่แซ่บส่ำอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ ลำไยก็น้ำหนักขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะทุกคน <laughs> ลำไยก็เลยคิดว่าพู้นละ คลอดพู้นละค่ะทุกคน คลอดน้องแพนเน่ออกมาพู้นละ จั่งสิค่อยลดทีหลังเนาะค่ะ ช่วงนี้เฮากินแซ่บ เฮาก็กินบำรุงไปเรื่อยๆ ค่ะทุกคน สงสัยสิลงแม่แล้วล่ะค่ะทุกคน บ่ได้ลงลูกแล้วล่ะ <laughs> แม่น้ำหนักหลายนะคะเนาะ ก็เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ล่ะค่ะทุกคน ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของเฮาเนาะค่ะ ช่วงเวลาชีวิตที่เฮามาคลอดนะคะ มาอยู่บ้านนะคะทุกคน โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็มาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย